สำหรับผลประกอบการของสายงานธุรกิจลูกค้าบุคคลและเครือข่ายบริการหรือ Retail Banking ของธนาคาร Kasikornthai ในช่วง หก เดือนแรกของปี ห้าเจ็ด นะครับก็นับว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับทำรายได้ค่าธรรมเนียมนะครับได้เกินเป้าหมายนะครับเติบโตถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานะครับจบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับ ผมก็คิดว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ก็ ในส่วนของรายได้ค่าธรรมเนียมรับเนี่ยก็น่าจะเป็นไปตามเป้าหมายเช่นกันซึ่งเราตั้งเป้าไว้เติบโต ยี่สิบถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ปัจจัยสนับสนุนก็มีในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฟื้นตัวของ เศรษฐกิจนะครับอย่าง มีการปรับ จี ดี พี จากขยายตัว หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการเป็นช่วง season ของการจับจ่ายใช้สอยของคนนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับก็น่าจะมาเที่ยวมากขึ้นเป็นช่วงที่ High Season นะครับ มีการลงทุนต่างๆของภาคเอกชนและภาครัฐเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในส่วนของธุรกิจ Retail Banking เนี่ยก็น่าน่าจะได้ประโยชน์ จากเรื่องนี้นะครับประกอบกับทางสายงานเองเนี่ยก็มีการทำแคมเปญในเชิงรุกค่อนข้างเยอะในในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่า รายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ย ของธนาคาร Kasikornthai ในส่วนของ Retail Banking เนี่ยจะเติบโตเป็นไปตามเป้าหมายแน่นอนครับ